พระเอกรักประกาศสิทธิ์พี่ป๋อณัฐวุฒิก็มาทำตามสัญญาถึงอาคารมาลีนนท์เลยค่ะโดยการนำเงินบริจาค1 ล้านบาท พร้อมนำรูปนูดของตัวเองมาโชว์แล้วค่ะ
รักษาสัจจะเดินอกผายไหล่ผึ่งพร้อมทั้งควงแฟนตัวจริงเอ๋พรทิพย์และแก๊งแฟนคลับแห่มาเป็นสักขีพยานที่อาคารมาลีนนท์กันแน่นเลยค่ะ โดยพระเอกป๋อณัฐวุฒิคว้าเส้นชัยได้รับเงินบริจาคเข้าบัญชีณัฐวุฒิสกิดใจคนไทยรักกันเกิน 1 ล้านบาทได้สำเร็จ โดยได้ยอดถึง1,700,000 บาท และได้นำเงิน 1 ล้านมามอบให้กับครอบครัวข่าว3ผ่านพี่สรยุทธ์และไก่ภาสิทธิ์แห่งเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้เดือดร้อนจากมหาอุทกภัยตามความตั้งใจ ส่วนเงิน 700,000 บาทได้นำไปซื้อของบริจาคก่อนหน้านี้ และยังเปิดรับบริจาคต่อไปเพื่อเตรียมไว้ช่วยพี่น้องฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลด และใครที่รอดูภาพนูดของพี่ป๋ออยู่ เชิญแห่มาทางหน้าจอตอนนี้ได้เลยล่ะค่ะ
ให้โชว์ก่อนเลยไหม
มันอยู่ในโทรศัพท์แล้วเป็นรูปด้านหน้าแก้ผ้าหมดเลย แต่ว่าแม่ด่าครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันผ่านอนุมัติแม่ก่อนครับเดี๋ยวจะเอาด้านหน้าโชว์ออกมานะครับ ถ้าเกิดครบ2 ล้านเอ๋แก้ด้วย ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนในทวิตสกิจใจแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วย ขอบคุณทุกๆหน่วยงานด้วยที่ช่วยเรามาตลอดนะครับ
หลังจากนี้ก็คือยังเปิดรับบริจาคอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาต่อไปด้วยค่ะ
อีกหนึ่ง